It's been a really, really messed up week. Some days torture, some days better. La la la.
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาสัมภาษณ์ความคิดเห็นของนักศึกษาต่อการใช้บริการรถไฟฟ้าของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ
ไปดูกันเลย ขออนุญาตสัมภาษณ์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ ชื่ออันดานะคะ มาจากการจัดการค่ะ
เออเคยใช้รถไฟฟ้าไหมคะ
เคยค่ะ
ทำไมถึงเลือกใช้บริการรถไฟฟ้าของมหาลัยคะ
เพราะว่าสะดวกดีค่ะ เพราะว่าอาคารเรียนกับสถานที่ที่จะไปอะค่ะ อยู่ใกล้กันก็ใช้รถไฟฟ้าดีกว่าค่ะ
อยากให้ปรับในด้านใดบ้างคะ
อยากให้ปรับเกี่ยวกับการขับอะค่ะ เพราะว่าบางทีรถไฟฟ้าเป็นรถที่ใหญ่ใช่ไหมคะ บางทีก็ขับแบบขับเร็ว แล้วก็บางทีก็ขับแบบเบียดกับรถเครื่อง บางทีรถเครื่องไม่เห็นอะค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
แนะนำตัวหน่อย
ค่ะ มาจากสำนักวิชาศึกษาศาสตร์ สาขาการสอนภาษาเอกวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นปีที่สองค่ะ
เออเคยใช้บริการรถไฟฟ้าไหมคะ
เคยค่ะ
ทำไมถึงเลือกใช้บริการรถไฟฟ้าของมหาลัยคะ
เอ่อ เพราะมันสะดวกค่ะสำหรับคนที่ไม่มีรถใช้ในมอค่ะ
แล้วอยากให้รถบริบริการรถไฟฟ้านี้ปรับปรับด้านไหนบ้างคะ
อ๋อ อยากให้ปรับในส่วนของ จี พี เอส ที่ติดรถอะค่ะ บางครั้งเหมือน จี พี เอส มันหยุดกับที่แต่พอสักพักมันก็ไปอีกที่หนึ่งเลยอะค่ะ แล้วก็อยากให้มีในช่วงเวลาของรถรู้สึกว่ามันอาจจะไม่พอสำหรับคนที่รีบไปเรียนอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
อ่า พี่เคยใช้รถไฟฟ้าไหมคะ
เคยใช้ค่ะ พี่ใช้ทุกวันเลย
พี่ช่วยแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ พี่มาจากสำนักวิชาศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาการสอนภาษา วิชาเอกภาษาอังกฤษ ชั้นปีที่สองค่ะ
คำถามนะคะก็คือทำไมถึงใช้บริการรถไฟฟ้าของมหาวิทยาลัยคะ
เพราะว่าพี่ไม่มีรถส่วนตัวค่ะ พี่ก็เลยใช้รถไฟฟ้าของมหาวิทยาลัยค่ะ
อ่า อยากทราบถ้าสมมติว่าสามารถปรับปรุงอ่ารถบริการรถไฟฟ้าได้พี่อยากให้ปรับปรุงด้านใดบ้างคะ
อืม พี่อยากให้ปรับปรุงเรื่องเหมือนตอนเที่ยงอ่ะ มันจะเป็นช่วงที่นักศึกษาจะต้องออกไปข้างนอก หรืออาจจะไปทำงานต่างๆ ใช่ไหม แล้วทีเนี้ยพี่คนขับบัสอ่ะเขาจะเป็นช่วงที่เขาพักพร้อมกันหมดเลยทำให้ช่วงเนี้ยนักศึกษาจะไม่มีรถเลย แล้วก็จะลำบากในช่วงนี้มากเลยค่ะ ก็อยากให้เขาผลัดเวรกันว่าอ่าช่วงนี้จะให้เป็นคนนี้คนนี้ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็ให้มาผลัดกันกินข้าวอะไรกันให้เสร็จค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันลำบากมากใช่
ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ
ค่ะ
แนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศิริรัตน์ ปรสันติสุขนะคะ ชื่อเล่นชื่อวุ้นเส้นค่ะ มาจากปีสามค่ะ
เออเคยใช้รถไฟฟ้าไหมคะ
เคยค่ะ
ทำไมถึงเลือกใช้บริการรถไฟฟ้าของมหาลัยคะ
เพราะว่าตอนปีหนึ่งยังไม่มีรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ ก็เลยแบบมีลำบากนิดนึงในการมาเรียนค่ะ
อยากให้รถไฟฟ้าปรับปรุงตรงไหนบ้างคะ
อยากให้แบบว่าเพิ่มเวลานะคะ แบบว่าเออมีบริการว่าอยู่ตรงไหนแล้วบ้าง เราสามารถดูได้ แต่ตอนนี้ก็มีแอปแล้วใช่ไหมคะ ใช่
ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ
ได้ค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
เอ่อชื่อนางสาววราพรมณีนัยชื่อเล่นปามี่ค่ะ มาจากสำนักบัญชีปีสามค่ะ
เออเคยใช้รถไฟฟ้าไหมคะ
เคยใช้ค่ะ
ทำไมถึงเลือกใช้บริการรถไฟฟ้าคะ
เพราะว่ามันสะดวกประหยัดเวลาแล้วก็มีพื้นที่ให้เรานั่งเยอะค่ะ
อยากให้ปรับปรุงในด้านใดบ้างคะ
อ๋ออย่างแรกก็คือเรื่องเวลาแล้วก็ปริมาณรถที่มีใช้อยู่ตอนนี้ค่ะ มันมีน้อยสำหรับนักศึกษา ใช่
ขอบคุณค่ะ